ช่อง 7 HD ชวนรื้อฟื้นความฟิน สามีชั่วคืน รีรัน ยูโร พร้อมคัมแบ็กเก้าอี้สามีแห่งชาติอีกครั้ง ยูโรยศวรรธน์พร้อมคัมแบ็กเก้าอี้สามีแห่งชาติ ในละครโรแมนติก สามีชั่วคืน รีรันชวนแฟนละคร ช่อง 7 HD รื้อฟื้นความฟิน ยูพิงค์พร้อมกัน วันจันทร์ที่วันที่ 18 ธันวาคมนี้เวลา 21:40 น. FC ยูพิงค์เตรียมหวนคืนความจิ้นกับความสนุกสุดฟินในละครโรแมนติก สามีชั่วคืน ของค่าย มงคลดีโปรดักชั่นที่ช่อง 7 HD เตรียมนำกลับมาให้ได้ชมความสนุกกันอีกครั้ง ซึ่งละครเรื่องนี้นอกจากจะส่งให้พระนางอย่างยูโรยศวรรธน์กับพิงค์พลอยปภาวดีชานสมอน กลายเป็นคู่จิ้นฟินเวอร์ขวัญใจแฟนละครแล้วยังทำให้ยูโรกลายเป็นพระเอกที่แฟนละครใส่ชื่อไว้ในทำเนียบสามีแห่งชาติกับบทกษัตริย์ CEO หนุ่มหล่อมาดเท่เจ้าของบริษัทที่สาวๆจะต้องตกหลุมรักงานนี้ละครกลับมารีรันทั้งที่ยูโรจะรู้สึกยังไงมาฟังเจ้าตัวเปิดใจทางนี้ดีใจมากครับที่ละครกลับมารีรัน ผมก็รออยู่เหมือนกันครับ อยากให้ละครกลับมาให้แฟนๆได้ดูอีก ถือว่าเป็นละครที่ดีทั้งเรตติ้งและกระแสสำหรับละครเรื่องนี้ อยากฝากแฟนๆติดตามมาสนุกกับละครเรื่องนี้อีกครั้งครับและต้องขอบคุณแฟนๆที่ชื่นชอบ จนยกให้ผมอยู่ในทำเนียบสามีแห่งชาติอีกคนมันเป็นไปตามบทละครครับ ผมเองก็ตั้งใจแสดงรวมถึงทีมงาน ผู้กำกับนักแสดงทุกท่านด้วยทุกอย่างประกอบกันก็ส่งให้ละครสนุกเป็นผลให้ผมได้รับฉายานี้ ดีใจมากครับ เรื่องนี้ผมรับบทกษัตริย์เป็นนักธุรกิจ จะมีเรื่องของความรักที่ต้องมาแย่งชิงผู้หญิงคนเดียวกันกับพี่ชายตัวเอง อยากให้ติดตามความเข้มข้นของละครเรื่องนี้แล้วสิ่งที่น่าสนใจอีกอย่าง คือเป็นการตามหาพ่อที่แท้จริงของลูกนางเอก ซึ่งเรื่องนี้ผมได้ร่วมงานกับพิงค์พลอยเป็นครั้งแรก แต่ถึงจะเป็นครั้งแรกก็ปรับจูนกันไม่นาน เพราะพิงค์พลอยเป็นคนที่ตั้งใจทำงานมากเป็นผู้หญิงลุยๆ บางฉากเราก็มีการคุยทำความเข้าใจบทกันก่อน พอเริ่มสนิทกันก็เริ่มเข้าขาทำงานไหลลื่น ถือเป็น partner ในการทำงานที่ดีคนหนึ่งเลยครับ ต้องขอบคุณบทประพันธ์บทโทรทัศน์พี่เติ้ล ตะวันจารุจินดา ทีมงานทุกฝ่าย รวมถึงนักแสดงทุกคนที่ร่วมแรงร่วมใจให้ละครประสบความสำเร็จครับกระแสคู่จิ้นยูพิงค์จะเกิดไม่ได้เลยถ้าบทและองค์ประกอบต่างๆที่ผมบอกไปไม่ช่วยส่งเสริมทำให้แฟนละครชื่นชอบเราทั้งคู่และเกิดเป็นคู่จิ้นยูพิงค์มาจนถึงวันนี้ทำให้พวกเรามีงานได้ไปพบปะแฟนๆในที่ต่างไม้ยมกอยู่บ่อยครั้ง ต้องขอบคุณแฟนๆช่อง 7 HD ที่ชื่นชอบและสนับสนุนพวกเราทั้งคู่มาโดยตลอด และหวังว่าจะเป็นกำลังใจให้พวกเราติดตามผลงานของพวกเราไปเรื่อยๆนะครับ อยากฝากแฟนๆนะครับ ใครที่เคยดูแล้วก็สามารถกลับมาย้อนความหลังร่วมสนุกไปอินไปฟินด้วยกันอีกครั้ง ส่วนใครที่ยังไม่เคยชมตอนนี้ก็มีโอกาสแล้วครับ เปิดช่อง 7 HD แล้วมาดูละคร สนุกกับละครไปพร้อมๆกันเริ่มวันที่ 18 ธันวาคมนี้เป็นตอนแรกแล้วพวกคุณจะมีรอยยิ้มไปกับเราครับ